ผู้ ขอโทษหาไปยังคือบ่รับ
เฮ็ดการบ้านอยู่
ที่การบ้านหรอยังคือบ่รับสายแล้วบอกพ่อดีๆ
บ่ว่างแหม
บ่ว่างบอกตัวบ่มีเวลาคุยกับพ่อเลยบ่ ไปที่ไปรอสาย
หมู่โทรมาถามการบ้าน
หาสั่นก็คือบ่เลิกกันโลดมันเป็นจังซี่
เลิกก็เลิกตั่ว
เลิกอีหลีบ่
อามเป็นคนขอเลิกบ่แม่นบ่ คันซั้นเราก็เลิกกัน
เออสั่นเลิกก็เลิก
หลังจากที่ทั้งสองได้เลิกลากัน อาร์มเด็กหนุ่มที่เคยร่าเริงแจ่มใส ตอนนี้เขากลายเป็นหนุ่มซึมเศร้า เงียบไม่ยอมคุยกับใคร จนมีรุ่นพี่คนหนึ่งได้แนะนำให้อาร์ม ลองเสพยาชนิดหนึ่งเพื่อคลายเครียดค่ะ
เอ้าน้องเป็นหยังคือเศร้าแท้
เลิกกับผู้สาวไม่ได้ เครียดแห้งอยู่เลย
มึงอยากเศร้าเครียดบ่
อยากอยู่
อ้ายมีแนวให้มึงลอง
นี่ยังไร
เดี๋ยวนะอ้ายจะเอาให้ลอง
ร้องต่อได้ไร
ไปหลังบ้านมึงนี่ละยังไง
ครับครับ
อาร์มได้ตอบตกลงคำชวนของรุ่นพี่ จนในที่สุดอาร์มก็กลายเป็นเด็กติดยา แต่แล้วอาร์มก็ไม่มีเงินที่จะซื้อยาเสพอีกต่อไป จึงขอคำปรึกษาว่าเขาต้องทำเช่นไร เขาจึงจะสามารถเสพยานั้นได้
ไอ้ผมมีเงินซื้อยานี่นี่ผมจะได้มียามาสูบนี่
เดี๋ยวอ้ายเอางานไปมึงเฮ็ด
บอกไอ้ผมเห็นไปเลย
เฮ็ดมื้อนี้ล่ะเอาของให้เด็กดู
ไอ้ผมส่งตัวไหนนี่
เอาก็ปัญหาไปคนกันเอง
ครับ ไอ้แม่นุ่มบนยาผมโทรหาได้
เออ
จากนั้นอาร์มก็ได้กลายเป็นผู้ค้ารายย่อยอย่างเต็มตัว อาร์มได้นำยาชนิดนั้นเข้าสู่สถานศึกษา โดยได้นำยาเข้าขายให้เพื่อนๆในรั้วโรงเรียนด้วยกัน
จอนจอนไม่ได้มึงเคลียร์หรอ
เครียดอยู่จ้ะ เซ็งว่ะ อ้าวมียาบ่มึงเลย
มีอยู่เหรอ
หลายบ่วะ
โอ้ยก็พอมีอยู่เสียวจักอันแล้วบัดนี้
จอน จัดจัด
เป็นยังจอน
จัด มึงเดี๋ยวยังตูเพื่อน
เรายังซีบนี่หรอ คุยมา
สิบอันเรามีเงินเท่าไหร่
มีเงินเท่าไหร่
สองพันแปด
สองพันแปดว่ะ
พันสองพันแปด ผมขอสองพันเก้าได้บ่ ผมบ่ สูบแล้วนี่ไม่ได้เห็นอย่างนี้
โอ้ยได้ได้ได้เข้าไปเข้าไป แม่ตังค์เยอะ นับนับจัดนับ
ครบบ่นี่ครบบ่นี่
โอ้ยนับมือนับ
บ่ครบมีอีก
สิ่งของสิ่งของ เฮ้ย ตัวยัดตูตีเขาได้อบ่ซื่อสัตย์
โอ้ยเขาตูตีก่อนมันจะตัวยันตู
ครบครบครบ
หมดหน้าเจอกันน้องเลย
เนี่ยโทรหาเขาเลย
และแล้ว บทบาทหน้าที่ผู้ค้ารายย่อยของอาร์มก็ใกล้จะหมดลง เมื่อมีรุ่นพี่มาล่อซื้อยาจากอาร์มโดยรุ่นพี่คนดังกล่าว เขาเป็นสายให้กับตำรวจ ทั้งสองได้โทรนัดแนะกันเพื่อที่จะ ซื้อยา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออว่าไหน
ว่าไงล่ะ
มีบ่เนี่ยไอ้ได้นั่นเล่นบ่
มีอยู่เหรอไอ้เอาเท่าไหร่ล่ะ
เอาจักสิบกว่านี่ละ
บอกไอ้มีเงินเท่าไหร่
ไอ้มีอยู่สองพันเก้า
ไอ้สิผมไปหาเซไปนี่
มาหาอยู่บ้านเด้อ
เออเดี๋ยวผมไปก่อนผมโทรหา
ขอหลังบ้านเด้อหลังบ้านไอ้ล็อก
เออ
หลังจากที่ทั้งสองได้ตกลงสถานที่กันเรียบร้อยแล้ว อาร์มก็ได้นำยามามอบให้รุ่นพี่ โดยที่มีตำรวจจับตามองอยู่ ขณะที่ทั้งสองกำลังจะยื่นยา ตำรวจทั้งสามนายก็ได้เข้าชาร์จตัว
ยายอ่ะ เดี๋ยวไอ้ฟังทั้งคุกบางยาย
เฮ้ยจับตัวมันเลย
ยังวะ
ไอ้ยังนี่โดนลงมาเพื่อน คนโตมัน เพื่อนคนโตมัน เอายางมานี่ มึงหยอดยางมันกับผู้ใด
โอ้ยมีสัมภาระอย่างอ่ะ
ยังเนี่ยยังเนี่ย
โอ้ย
ความบ่
โอ้ยว่า
ไปลงมาเอาตัว เก็บโตมึง
ตำรวจได้พาตัวอาร์มมายัง โรงพักและได้คาดเค้น เกี่ยวกับเรื่องยากับอาร์มและ ถามถึงผู้ปกครองของอาร์มเพื่อโทรแจ้งผู้ปกครองให้มารับทราบ
เฮ้ย มีเบอร์ผู้ปกครองบ่ ถามว่าแล้วผู้ใดบอกมา
แปดสี่ ศูนย์แปดสี่
เออยังแยก
ห้าเจ็ดหก
เออ
หกเก้าหกสี่
เออ ตูดตูด ฮัลโหลครับ
ครับ
แม่นผู้ปกครองของอาบครับ
แม่นครับ
เอ่อ ลูกของเจ้านี่มีอย่างในครอบครองและเสพและขายครับ
ฮะลูกผมถูกจับดิ
ครับผม
มันเป็นไปไม่ได้ดอกผมไปส่งมันอยู่โรงเรียนอยู่มื้อเช้านี่
เอามาอยู่โรงพักครับผมนี่ครับอยู่สอนออุดรธานีนี่ครับ
ครับครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้นะครับ
ครับผม เฮ้ยของครับ
ผู้ปกครองของอาร์มได้เดินทางมาโรงพักเพื่อ รับทราบข้อหาของลูกชาย
แม่ผู้ปกครองของอามครับ
แม่นอยู่จ้า
อยากรู้ว่าครับเป็นหยังลูกก็ถือจับ
ยังหูอยู่จ้า
เอ่อ ลูกของเจ้ามียา สี่สิบห้าเม็ด
ฮะหลายปานนั้นบ่
ครับมีประกันหรือว่าจังไดครับ
อ่าคันประกันนี้เท่าไหร่จ้า
สองแสนบาทครับ
ฮะ หลายปานนั้นสิมีเงินไปใส่มาประกัน
เอาไปหาเงินมาประกันนะครับอยากให้ลูกออก
ก่อนจะไปขอเห็นหน้าลูกก่อนได้บ่
ได้ครับเฮ้ยนะเอาตัวตามมาเนี่ย นางบอกแม่เนี่ย
มึงไปเสพเป็นยังยา
เฮ้ยผมยังผิดไปแล้วพ่อ
เป็นพ้องติเป็นตำรวจมึงยัง
เอาลูกแค่ผิดแค่เที่ยเดียวนึงให้อภัยมันบ่ได้บ่เป็นหยังก็รุนแรงกับลูกแท้
แม่นี่แม่
นี่นี่เจ้าเจ้าไปบอกกับมันเลย
มาลาเป็นยังไงล่ะ
โอ้ผมเพียรายอยู่นี่นอนกินเอาไปนอนกับหลับอยู่นี่
หิวข้าวบ่
หิวอยู่เหรอแม่
เมียบ่
แม่เฝ้าเอาผมออกนี่เรื่องผมไม่อยากอยู่นี่
จังไดแม่ก็สิฟ้าวไปหาเงินมาประกันตัวดอก แม่บ่ปล่อยให้บักหลาอยู่ในคุกจั่งซี้ดอกบักหลาหาแม่แน่เด้อ
ครับ ครับ
เดี๋ยวแม่กลับไปก่อน
ครับ
เอาไปห้องครับ
เอาเฒ่าเราสิไปหาเงินมาแต่ไสบัดทีนี้ตั้งสองแสน
คอยโมโหแล้ว
ถ้าซั้นเราเอาที่นี่ไปขายบ่
ถ้าสั่นไปก็ไปแล้ว
ป้าซั้นน่ะ
เช้าวันต่อมา ผู้ปกครองของอาร์มได้นำเงินมาเพื่อประกันตัวอาร์มกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทราบว่ามาเฮ็ดหยัง
สวัสดีจ้าคุณตำรวจ
สวัสดีครับ บ่ทราบว่ามาเฮ็ดหยังเหรอครับ
อ่าว่าสิมาประกันตัวลูกชายไหมจ้า
อ่าลูกชายชื่อหยังครับ
ชื่ออามไหมจ้า
ครับผม ก็เงินประกันตัวนี้ สองแสนนะครับ เส้นครับเส้นมองนี้นะครับ เอ่อการปล่อยไปแล้วนี่พ่อแม่ต้องดูแลดีๆนะครับ อย่าให้มายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
จ้า
ครับผมเอ่อกลางคืนนี่ก็อย่าให้มันออกไปเล่นทางใด ขันมี อีกเทื่อนึงนี่ผมบ่ให้ออกง่ายเป็นจังซี่นะครับ
จ้า
ผมจะให้มันขึ้นศาลอีกนะครับ
จ้า
ครับผมดาบก็ เอาตัว อาดออกมาด้วย บอกแม่เนี่ย
ลาเป็นจังไดแน่พ่อแม่เอาเงินมาประกันแล้วเด้
บอกโอ้แม่ ผมดีใจแห้งดีที่แม่มาเอาผมออกไปนี่ แม่มันออกไปแล้วนี่ผมจะเป็นคนดีของแม่อยู่เด้อ
จ้า
ตั้งใจเรียน
ดีแล้วล่ะล่ะฮู้บ่ว่าเวลาเป็นจังซี่น่ะพ่อกับแม่น่ะก็เสียใจอยู่แต่ก็บ่มีพ่อกับแม่คนใดที่จะทอดทิ้งลูกดอก จั่งใดถึงสิดีสิชั่วก็ลูกของพ่อกับแม่คือเก่า
ครับ
มึงต้องสัญญากับพ่อว่า
สัญญาว่าอย่างครับพ่อ
ว่ามึงสิบ่ไปเสพยาอีก
สัญญาอยู่ ผมว่าผมจะไปเสพยาอีก สมงขอโทษพี่พ่อ
ป้าป้าข้างหลังกลับบ้านกับพ่อ
ครับ
ค่ะ จากละครบทบาทสมมุติดังกล่าว อาร์มมีโอกาสที่จะแก้ไขตัว เพราะพ่อกับแม่ของเขา รักเขาประกันตัวเขาออกมา แต่ทุกคนคะ ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ไม่มีเงินที่จะประกันตัวอาร์มนะคะ ชีวิตทั้งชีวิต อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มที่สองกลุ่มแกนนำเยาวชนต้านภัยยาเสพติดก็ขอจบละครไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ